ห้าห้องชีวิต ตอนห้องครัว
ห้องอาหารหรือห้องครัวเอาละถือรวมมาเป็นห้องเดียวกัน ห้องนี้ ก็เป็นบทฝึกต่างกันไปออกไปอีกนะ นี่ไว้อบรมบุญบาปตัวนี้ อย่าประมาทนะแก่ลงไปทุกวันทุกวันจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้สุขภาพจะดีงามอย่างนี้ต่อไปอีกสักนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นอะไรที่น่าทำจะควรจะต้องรีบทำซะ เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวตายแล้วไม่ได้ทำมาดูที่ห้องอาหารหรือห้องครัว ห้องนี้แปลกงานเยอะ ห้องอาหารห้องครัว ท่านดูนะ ห้องครัวมีงานอะไรมั่ง งานในห้องครัวหนึ่ง งานก็กินไม่สงสัย แต่ว่าท่านดูให้ชัด มนุษย์มีตาสองตาเอาไว้ดูเพียงอย่างเดียว มีหูสองหูเอาไว้ฟังเพียงอย่างเดียว มีจมูกสองรูเอาไว้หายใจเพียงอย่างเดียวเอาไปทำอะไรก็ไม่ได้ แต่ว่ามีปากหนึ่งปากเท่านั้นทั้งกินทั้งพูดครับ เท่ากับเตือนว่ากินพอประมาณแล้วก็พูดพอประมาณ ห้องครัว เลยเป็นห้องฝึกงานกินกับห้องฝึกพูดครับ อยากจะได้ลูกหลานพูดดีๆให้เพราะหูรื่นหูพูดถูกประเด็นไม่ผิดประเด็นฝึกที่ไหนห้องครัวนี่ดีเหลือเกิน ในระหว่างที่ทำงานด้วยกัน ปรุงอาหารด้วยกันก็ตามขณะกินข้าวกินปลาด้วยกันก็ตาม ห้องนี้เจ๋ง ฝึกได้งานพูด ลูกหลายคน มันพูดกันไอ้นี่พูดเพราะพูดไม่เพราะไอ้นี่รอนเรือไม่ชัดลอลิงไม่ชัดอะไรก็ว่ากันมาอยู่ที่นี่นี่ และอีกงานหนึ่งมันซ่อนอยู่ งานรับแขกยิ่งสนิทเท่าไหร่ก็ต้องยิ่งมาคุยกันด้วยกันที่ห้องนี้งานใหญ่เลยครับในห้องครัว มนุษยสัมพันธ์ทั้งหลายกลับมาถูกฝึกอยู่ที่ในห้องนี้เจ้าค่ะช่วยดูให้ชัดๆด้วย ถ้าดูชัดอย่างนี้แล้วก็ แล้วไปทำงานถ้าให้ถูก ห้องนี้เนี่ย เป็นห้องรู้จักประมาณ ประมาณในการพูด ประมาณในการพูดเขาเรียกว่าสัมมาวาจาเลย ประมาณในการงานพูดประมาณในการกิน ประมาณในการกินสัมมากัมมันตะประมาณในการรับแขก นี่ก็อยู่ประเภทสัมมาวาจา ทั้งหมดนี้ดูให้ดี ถ้าดูไม่เป็น ฆ่าลูกทิ้งฆ่า สมาชิกในครอบครัวทิ้งไปโดยปริยายเพราะว่า ไอ้พันเคี้ยวข้าวจับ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 นะตั้งแต่เด็กไม่มีใครแก้ให้โตขึ้นมาใครจะไปแก้ให้มันก็จับจับจับอย่างกับหมูจนตายอะไร ไอ้พันพูดไม่มีหางเสียงไอ้พันชอบนินทาเขามันเริ่มจากไหนก็มาจากแถววงข้าวเนี่ย แล้วไม่รีบแก้มันไอ้นี่ก็จนตายนั่นแหละ จนกระทั่งไม่มีคนคบ ก็จะออกมาจากแถวแถวนี้ท่านไปดูให้ดี งานกินงานพูดงานรับแขก จากนั้นก็มางานดูแลห้อง ดูแลอุปกรณ์ แต่ว่ามันไม่เท่านั้นไอ้นี่เกี่ยวกับ เครื่องปรุงอาหารนะนี่เกี่ยวกับอาหาร ทั้งอาหาร ก่อนปรุง รวมทั้งการเก็บอาหาร ที่เอาไว้ในวันต่อไปไอ้สารพัดงานที่อยู่นี้มาก เพราะฉะนั้นอยากจะฝึกให้ลูกหลานละเอียดเท่าไหร่ แล้วรักใคร่กลมเกลียวกันเท่าไหร่รู้จักใจคนเท่าไหร่เอามาฝึกที่ห้องนี้อย่าปล่อยผ่าน ถ้าปล่อยผ่านยากจะเกิดความละเอียดละออในการที่จะรู้จักใจคน ลูกหลานวันนี้ไม่ค่อยได้ถูกฝึกที่นี่เลยเที่ยวไปรู้ดาราคนโน้นชอบกินไอ้นั่นชอบกินไอ้นี่แต่แม่มันชอบกินอะไรมันไม่รู้หรอก กินไอ้นั่นสวยกินไอ้นี่สวย ลูกเอ้ย มันรู้เรื่องของงานครัวให้ครบนะดีกว่า แล้วก็บุคคลเช่นกันนะก็มีงานห้อง งานและอุปกรณ์ในห้องและพวกอาหารทั้งก่อนปรุงทั้งหลังปรุงรวมทั้งการกำจัดขยะสารพัดงานนี้ค่อนข้างวุ่นวายอยู่ และห้องนี้เป็นห้องฝึกระเบียบที่ดีที่สุดทำไม ถ้าบ้านไหน เคี่ยวเข็นให้ลูกเข้าครัวเป็นประจำและจัดครัวอย่างดีพวกนี้จะคิดระบบได้ ถ้าไม่เคยเคี่ยวเข็นในห้องครัวให้ดี ถึงจะเรียนคณิตศาสตร์มาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ยากจะคิดระบบเป็นมันเป็นยังไงท่านช่วยดูด้วย ในการทำความสะอาดก็ไม่ยาก แต่ว่ายากยิ่งกว่านั้นคือการจัดระเบียบ ฝึกจัดระเบียบจัดไง ถ้วยจานช้อนชาม อันนี้ดีเหลือเกิน ถ้าไม่เคยจัดระเบียบถ้วยจานช้อนชามตั้งแต่ จับมันเรียงพี่เรียงน้องเป็นแถวก็ตาม ซ้อนจาก จัดระเบียบมันมีตั้งจับเรียงแถว มีตั้งจับซ้อนแนวตั้ง เรียงแถวแนวนอน เอ้า ใช้ถี่ใช้ห่าง ใช้บ่อยนานๆใช้ แล้วก็ใช้ก่อนใช้หลัง สิ่งเหล่านี้ต้องเอามาใช้คำนึงในการจัดระเบียบทั้งนั้นแหละ ถ้าเด็กคนไหนถูกฝึกสิ่งเหล่านี้เป็นประจำ ถึงเวลาในการจัดระเบียบอะไรต่างๆจะง่าย ของที่วัดพระธรรมกายอย่าว่าแต่ถ้วยจานช้อนชามแม้แต่รองเท้าก็ยังต้องเอาไปจัดระเบียบเลย ฝึกให้เขาจัดระเบียบจากตรงรองเท้า หนักเข้าเขาจะจัดระเบียบทุกอย่างได้ เพราะคนมาเป็นแสนจัดระเบียบรองเท้าก็ไม่ได้ง่าย ข้าวถ้วยจานช้อนชามการแจกข้าวปลาอาหารคนมาเป็นแสนก็ไม่ง่าย แต่ว่าถ้าจัด เริ่มตั้งจัดรองเท้าอีกหน่อยอย่างอื่นมันเลยง่ายหมดเลย อันนี้ขอฝากเป็นข้อคิด และพอจัดอย่างนี้พอคิดอะไรเป็นระบบจึงจะเป็น ถ้าคนที่ไม่เคยจัดถ้วยจานช้อนชามรองเท้าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมาก่อน แล้วให้มาคิดระบบยากจะเอาดีก็ท่องท่องไปงั้นละถ้าทำไม่เป็น ฝากเป็นข้อคิดไว้ก็แล้วกัน ตกลงนะใครจะทำงานใหญ่เนี่ย ต้องมาหัดจัดระเบียบในห้องครัวให้เป็นก่อน ไม่งั้นทำไม่ได้ ตกลง ที่ห้องครัว ก็ยืนอยู่บนฐานสะอาดระเบียบ สุภาพตรงต่อเวลา แต่เทคโนโลยีที่ใช้แตกต่างกันสิ้นเชิงกับห้องน้ำและห้องครัว เพราะฉะนั้นปัญญาความละเอียดอ่อนต่างๆก็แตกกิ่งแตกก้านออกไป ทั้งหมดนี้ ผ่านงานทั้งสิ้น ห้อง และงบประมาณเนี่ยใช้จ่ายมากก็ที่ห้องนี้ จะรั่วไหลมากก็ห้องนี้ เพราะฉะนั้นพอทุกคนมารับรู้กันมาช่วยกันดูแล ความรักความสมานสามัคคีกันในบ้าน ดีเยี่ยมเลย ฝากไว้นะ